สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา พิรมภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันถึงเรื่องราวของโครงการ Land Bridge ค่ะ หวังที่จะช่วยให้คนรุ่นใหม่นะคะ ได้มีการวางแผนอนาคต เกิดการลงทุนเพื่อเป็นการยกระดับรายได้ เกิดการจ้างงานให้เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่าจะได้ใช้โอกาสในการเดินทางเข้าร่วมประชุมเอเปก ได้มีการเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนในโครงการ Land Bridge ซึ่งเมื่อโครงการนี้นะคะเกิดขึ้น จะเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆ แล้วก็จะได้มีการขยายเป็นฐานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในพื้นที่ ไม่ใช่เฉพาะภาคเกษตร แต่จะมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเกิดขึ้นด้วย ซึ่งจะยกระดับรายได้ประชาชนและเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น สำหรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะในการพบกับนักลงทุนในสหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีก็กล่าวทุกครั้งที่มีการเดินทางต่างประเทศ ได้มีการแจ้งความคืบหน้าและสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน รวมไปถึงยังเป็นโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะคะได้ตัดสินใจในการวางแผนอนาคตแม้โครงการจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีต้องใช้เวลานาน แต่ก็เชื่อค่ะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเล็งเห็นโอกาสจากโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ และอาจจะตัดสินใจไม่ย้ายประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องสร้างแรงบันดาลใจ เพราะประเทศจะต้องดีขึ้น หากมีเขตอุตสาหกรรมนะคะที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ และคนไทยมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่จะร่วมกันพัฒนา ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ที่จะหล่อหลอมให้สังคมดีขึ้นได้สำหรับข้อเสนอที่จูงใจนักลงทุน ให้เลือกมาลงทุนในโครงการ Land Bridge ของไทยนั้นเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ามีทั้งมาตรการทางภาษี พลังงานสะอาดที่รัฐบาลให้ความสำคัญ การบริหารจัดการน้ำในภาคอุตสาหกรรม การเป็นศูนย์กลางการบิน มีรถไฟความเร็วสูง ท่าเรือแหลมฉบัง สำหรับโลจิสติก และแลนด์บริดจ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ให้กับนักลงทุนในการตัดสินใจอีกด้วย ส่วนในมิติของสังคมค่ะ ประเทศไทยนะคะ ไม่แตกแยกเท่าบางประเทศ แม้จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบนักลงทุนต่างชาติก็จะดูตรงนี้เป็นหลักด้วย อีกทั้งประเทศไทยก็ยังมีโรงเรียนแล้วก็สถานพยาบาลที่เป็นมาตรฐานระดับโลก ซึ่งเป็นปัจจัยต่อการตัดสินใจของนักลงทุนอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะได้มีการวางแผนอนาคตเอาไว้นะคะ ให้สำหรับคนรุ่นใหม่รวมไปถึงการดึงนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทย จะทำให้เกิดเป็นการสร้างโอกาสสร้างอาชีพนะคะ รวมไปถึงการกระตุ้นทางเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมแผนนะคะที่จะรับมือสำหรับภัยทางธรรมชาตินะคะน้ำท่วมทางภาคใต้ค่ะโดยจะได้มีการตั้งศูนย์ส่วนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะเร่งรับมือกับน้ำป่าไหลหลากดินถล่มแล้วก็ปัญหาอุทกภัยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะโดยทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการรับมือของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นะคะว่าจากการคาดการณ์ฝนภาคใต้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบค่ะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเนี่ยนะคะมีพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมีปริมาณฝนตกจำนวนมากก็คือพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสส่วนปริมาณน้ำในอ่างขนาดใหญ่นั้นปัจจุบันภาคใต้ค่ะมีปริมาณน้ำใช้การรวม สามพันหกร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยแยกเป็นอ่างเก็บน้ำรัชประภามีปริมาณน้ำ สามพันห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่างเก็บน้ำบางลางมีปริมาณน้ำ ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ขณะนี้ทางสทนช.เองนะคะได้มีการวางมาตรการรับมือฤดูฝนโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำโดยใช้กลไกของคณะกรรมการลุ่มน้ำและคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติพร้อมจัดทำเป็นรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันทุกวันนอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะเรื่องนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากจึงได้มีการเร่งนะคะเดินหน้าที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการทำฝายและธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อช่วยลดผลกระทบจากน้ำท่วมรวมถึงสามารถช่วยในช่วงน้ำแล้งได้อีกด้วยนะคะหากสถานการณ์น้ำนะคะเริ่มที่จะวิกฤตก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าตามที่ได้มีนโยบายบูรณาการแก้ไขในพื้นที่โดยให้มีหน้าที่บูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลด้านทรัพยากรน้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อคาดการณ์และก็วิเคราะห์สภาพอากาศค่ะรวมถึงปริมาณน้ำในลำน้ำแหล่งเก็บกักน้ำพื้นที่น้ำหลากก็จะได้สามารถแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ได้ทันนอกจากนี้ยังต้องติดตามและประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและอุทกภัยในพื้นที่ให้กลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว ซึ่งในการดำเนินการก็จะมีการประชุมนะคะประเมินสถานการณ์ทุกวันเพื่อสรุปผลและให้คำแนะนำรวมถึงประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำและติดตามแก้ไขปัญหาในพื้นที่ร่วมกับทุกหน่วยงานอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะคะปัญหาน้ำในประเทศไทยนะคะนอกจากที่จะเกิดปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมแล้วนะคะในช่วงฤดูแล้งต่างๆเนี่ยก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมีการวางแผนในการรับมือนะคะกับในช่วงภัยแล้งแล้วก็ฤดูแล้งในปีหน้าเช่นเดียวกันนะคะและเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะก็คือเรื่องราวของการเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลนะคะให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะไม่เว้นแม้กระทั่งการรักษาพยาบาลพระสงฆ์ค่ะโดยทางด้านนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวราวุธยันเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายกฤษเอื้อวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสุภาพรคงวุฒิปัญญาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายอินทพรจันเอี่ยมรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าพบนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะหารือนะคะในกรณีที่พระคีลานุปัฏฐากพระอาสาสมัครสาธารณสุขประจำวัดหรือพระอสวรวมถึงการให้ความช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธค่ะทั้งนี้จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรายงานว่าปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดจำนวน สองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบหก รูปอาพาธทั่วประเทศประมาณ หนึ่งหมื่น รูปซึ่งบางรูปนะคะก็ไม่ได้รับการรักษาตามสิทธิขั้นพื้นฐานของสปสช.บางรูปไม่มีผู้ดูแลจึงได้มีการจัดโครงการในการให้ความช่วยเหลือพระสงฆ์ประกอบด้วยโครงการอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการสังฆาภิบาลเพื่อพระสงฆ์อาพาธโครงการเฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา งบประมาณ ห้า ล้านบาทโครงการกุฏิสงฆ์อาพาธร่วมกับโรงพยาบาลสงฆ์โดยจัดให้มีพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัด นอกจากนี้นะคะทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ยังสร้างกลไกในส่วนของความร่วมมือการจัดบริการดูแลพระสงฆ์ทำสถานชีวาภิบาลสำหรับองค์กรพระพุทธศาสนา รวมถึงให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงฐานข้อมูลของการตรวจสอบสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลตามกำหนดของสปสช.โดยการได้มาพูดคุยนะคะกับกระทรวงสาธารณสุขก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อคณะสงฆ์แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยและกระทรวงสาธารณสุขได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการแม้เบื้องหลังนะคะจะมีการประสานงานกันอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามค่ะจากข้อมูลเนี่ยก็พบว่าจากจำนวนพระสงฆ์กว่า สองแสน รูปทั่วประเทศมีจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น รูปนะคะที่ยังไม่ได้มีบัตรประชาชนมีเพียงหนังสือสุทธิทำให้การรักษาพยาบาลกับสถานพยาบาลเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากการสืบค้นข้อมูลว่าเป็นพระจริงหรือไม่ต้องใช้เวลาจึงอยากจะขอความร่วมมือพระภิกษุทำบัตรประชาชนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์กรณีเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล นอกจากนี้นะคะทางสำนักพระพุทธศาสนาเองเนี่ยก็มีแผนในการดำเนินงานแบบเร่งด่วนในการจัดทำฐานข้อมูลหรือ Big Data นะคะให้กับพระภิกษุสงฆ์โดยมีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเบื้องต้นทั้งสมณศักดิ์วิทยาฐานะทางการศึกษาและตำแหน่งปกครองเพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบและสืบค้นว่าพระภิกษุดังกล่าวเป็นพระจริงหรือไม่โดยจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐอื่นๆอย่างเช่นทางกระทรวงสาธารณสุขที่เข้ามาช่วยดูแลนะคะในด้านของสุขภาวะพระสงฆ์ซึ่งทางสำนักพระพุทธศาสนาเองเนี่ยก็ตั้งเป้าค่ะที่จะเริ่มใช้งาน Big Data ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นวันแรกนะคะก็ถือว่าในส่วนของสิทธิการรักษาพยาบาลเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีการสาธารณสุขเนี่ยดีเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่ก็ยังมีอีกหลายส่วนค่ะยังมีจำนวนคนอีกหลายกลุ่มบุคคลนะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเข้าสู่กระบวนการเพื่อที่จะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะคะในส่วนของสิทธิรักษาพยาบาลซึ่งพระสงฆ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประชากรส่วนหนึ่งของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเกิดการอาพาธเอื้ออะไรต่างๆเนี่ยการเข้ารับการรักษาพยาบาลก็จำเป็นที่จะต้องมีเอกสารในการรับรองตัวบุคคลค่ะแล้วก็หลายๆรูปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบัตรนะคะที่จะนำมาแสดงตัวบุคคลได้นะคะจึงไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาตามสิทธิ์ของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าตามสิทธิ์ของสปสช.ได้นะคะทางดังนั้นค่ะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปฏิรูปขึ้นมานะคะในการดูแลสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลพระสงฆ์เพื่อที่จะให้พระทุกรูปนะคะเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงจึงต้องมีการเตรียมนะคะในการ kick off ระบบฐานข้อมูลพระให้ครอบคลุมนะคะนอกจากการเข้าถึงการรักษาพยาบาลแล้วการจัดเก็บข้อมูลหรือที่เรียกว่า Big Data เนี่ยก็สามารถที่จะจำแนกนะคะเป็นเขาเรียกว่าสมณศักดิ์ต่างๆเนี่ยของพระสงฆ์ได้แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเช็คข้อมูลต่างๆได้นะคะว่ารูปนี้ใช่พระจริงหรือไม่นะคะเวลาที่ไปทำธุรกรรมต่างๆหรือว่าเวลาที่เกิดเหตุต่างๆขึ้นมานะคะสามารถที่จะนำข้อมูลของ Big Data เนี่ยมาใช้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน